มาแล้วค่ะทุกคนคลิปเต็มที่เราไปขายของเมื่อวันพฤหัสกันค่ะ เป็นงานนอกกันหวานก็แค่ไปส่งเด็กๆ ให้เขาขายกัน แล้วเราก็กลับมาเปิดร้านตามปกติ เราก็ขายกันแค่ช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพฤหัสหน้าก็จะเป็นพฤหัสสุดท้ายกันแล้วค่ะ ที่จริงเราก็เตรียมของกันไปขายตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วค่ะ รอบเย็นเราก็แค่ขนของขึ้นรถแล้วก็จะไปจัดตั้งร้านกัน ปกติแล้วหวานไปจัดตั้งร้านแล้วก็ให้น้องอายขายกับคุณย่าแค่2คน แต่วันนี้คิดว่าลูกค้าจะเยอะ เพราะว่าวงดนตรีที่จะมาเล่นวันนี้ FC เขาเยอะค่ะ เราก็เลยจะให้หนุ่มดาวิดไปขายเป็นเพื่อนคุณย่ากับน้องอาย ขนของขึ้นรถเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่หมู่บ้านข้างๆ ค่ะ แค่ 5 นาที
อายนี่เป็นหยังคือว่าไปขี่น้ำผู้บ่าวมาขี่กับฉันเห็นอย่างอายนี่ไปขี่กับผู้บ่าวมาขี่กับฉันทำไมนี่
บ่ข่อยย้านรถมันเดี่ยงข้างนึง
เบาบาปรถเขาเขาเฮ็ดงานหาเงินได้แล้วเขาซื้อคันงามๆไปแม่ไปแม่ไปขี่กับผู้บ่าว
บ่ข่อยสิขี่คันนี้
มาถึงเราก็ช่วยกันยกของลงแล้วก็จะเตรียมตัวจะไปจัดตั้งร้านกัน เราต้องขนของขึ้นไปชั้น2เลยนะคะ ทุกคนมีลิฟต์แต่ว่าเราไม่ใช้ลิฟต์มันต้องรอคิวนานเราก็เลยนี่แหละค่ะช่วยกันยกขึ้นเราคนละไม้คนละมือขึ้นลงกัน หนุ่มสาวก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ทุกคนหวานลงคลิปคู่จิ้นไปรู้สึกว่าใน TikTok ตอนนี้ 5 ล้านวิวแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน FC ทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องๆแต่ละคนอินกันสุดๆ แต่ยังไงก็มีข่าวอยากจะมาแจ้งพี่ๆ FC นะคะ พอดีว่าสิ้นเดือนนี้หนุ่มดาวิดก็จะหมดสัญญาจ้างแล้ว แต่เขาก็ได้แจ้งมาแล้วว่าจะอยู่ต่อถ้าเกิดเราต่อสัญญาให้เขา ก็จะเป็นสัญญาจ้างแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่เผอิญว่าที่ร้านเราอยากได้คนที่ทำงานเต็มเวลา ก็ต้องมาลุ้นกันว่าคุณพ่อของน้องจูเลอร์จะต่อสัญญาให้พี่ดาวิดไหม พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วนี้พี่ดาวิดตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมาที่บ้านของเราซึ่งเลี้ยงมา 8 ปีค่ะ คุณพ่อรักหมาตัวนี้มาก เป็นหมาตัวใหญ่ๆดำๆ บางทีอาจจะเคยเห็นคลิปนะคะ ทุกคนชื่อว่าน้องอันดาค่ะ อยู่กับเรามา 8 ปี เป็นหมาที่ฉลาดมากในเรื่องล่าสัตว์ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งทุกอย่าง คุณพ่อก็เลยรักหมาตัวนี้มาก เราไปเจอหมาตัวนี้ตายอยู่ในรถค่ะทุกคน เป็นรถที่เราใช้ขนของคันเล็กค่ะ วันนั้นคุณพ่อก็ไปซื้อของกลับมา แล้วก็เอารถเข้ามาจอดในโรงจอดรถ ให้เราได้ช่วยกันขนของลงจากรถแล้วหมาตัวนี้เวลาพ่อเขากลับมาจากไปซื้อของเขาจะชอบขึ้นไปนั่งรอบนรถค่ะ นั่งรอข้างคนขับเลย เขาจะทำอย่างนี้เป็นประจำหวานคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าถ้าพ่อเขาออกไปอีกจะได้เอาเขาไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขาติดพ่อเขามาก วันนั้นทุกคนก็ช่วยกันขนของลงจากรถ ซึ่งจะมีน้องดาวิดอยู่คนเดียวที่จะต้องแบกลังไวน์แล้วก็ผ่านไปทางหน้ารถค่ะทุกคน แล้วก็การที่จะผ่านไปทางหน้ารถเขาจะต้องปิดประตูรถตอนแรกประตูรถก็เปิดอยู่ซึ่งหมาก็ขึ้นไปนั่งรอพ่ออยู่ข้างคนขับค่ะ แล้วก็ เราแค่สันนิษฐานกันว่าน้องดาวิดอาจจะปิดประตูรถเพราะว่าเขาต้องแบกลังไวน์ผ่านไปทางหน้ารถไม่อย่างนั้นเขาก็จะเดินผ่านไปไม่ได้เพราะว่าประตูหน้ารถมันเปิดอ้าอยู่มันก็เกะกะทางเราก็แค่สันนิษฐานกันเองค่ะทุกคนแล้วหลังจากนั้นประมาณบ่าย 3:30ค่ะเราเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าอันดาหายไปไหนปกติแล้วเราจะเอาไปขังไว้ที่บ้านถ้าเวลาลูกค้าเข้าร้านแล้วนอกจากว่าเวลาลูกค้าออกกันหมดแล้วเราถึงจะปล่อยหมาออกมาค่ะเราก็เลยคิดว่าอันดาน่าจะอยู่ที่บ้าน ก็ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอหาไปหามาไปเจออยู่ในรถค่ะทุกคนถึงตอนนั้นเขาก็ตายแล้วตายจนแข็งแล้ว วันนั้นหวานเพิ่งจะเห็นสามีร้องห่มร้องไห้เป็นตุเป็นตะทุกคนเอ้ยแล้วก็ร้องเสียงหลงเลยวิ่งยังกับคนบ้าทั้งวิ่งทั้งร้องแต่เราก็ไม่ได้โทษน้องดาวิดนะคะทุกคนหลังจากวันนั้นเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้นแต่ในใจลึกๆแล้วสามีหวานเขาก็แอบเคืองน้องดาวิดอยู่บ้าง ไปแอบดูสองหนุ่มสาวทำงานกันดีกว่าค่ะพอดีหวานเสร็จที่ร้านประมาณ4 ทุ่มก็เลยเอาของมาส่งเขากันวันนี้เขาขายดีกันมากเลยต้องเอาของมาเติมให้ตั้ง3 รอบงานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนก็จะมีนักร้องมาร้องเพลงแล้วก็ส่วนมากคนที่มาเที่ยวงานก็จะเป็นวัยกลางคนแล้วก็คนหนุ่มคนสาวแล้วก็คนที่ขายอาหารไม่ได้มีแต่เรานะคะจะมีประมาณ 7-8 เต็นท์ค่ะที่ขายอาหารเมื่อตอนหัวค่ำก็มีคุณย่ากับน้องจูเลอร์มาอยู่ช่วยอยู่เป็นเพื่อนพอดึกแล้วหวานก็เลยให้คุณย่าพาน้องกลับบ้านพรุ่งนี้น้องต้องไปโรงเรียนเราต้องอยู่ขายจน5 ทุ่มค่ะถึงจะเก็บร้านได้เพราะว่าลูกค้าเขาจะกินเรื่อยๆตลอดเลยคุณพ่อก็แอบมาดูด้วยว่าเด็กๆทำงานกันดีหรือเปล่า น้องอายก็จะเป็นคนทอดแล้วก็เป็นคนย่างไก่สะเต๊ะแล้วก็น้องดาวิดก็จะเป็นคนตักขายให้ลูกค้าแล้วก็คิดตังค์ด้วยส่วนคุณพ่อก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างร้านกับที่นี่เพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันค่ะเรารู้จักคนเยอะเราก็ต้องมาคอย take care ลูกค้าให้เขาเห็นหน้าเราด้วยพักนี้คุณพ่อก็ไม่ค่อยจะปลื้มน้องดาวิดเท่าไหร่รู้สึกว่าจะโดนดุแทบทุกวันแต่บางทีน้องเขาก็ทำงานพลาดจริงแหละค่ะถึงได้โดนดุอย่างบางทีลูกค้าสั่งไวน์สั่งเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้แล้วน้องก็ลืมเอาไปให้ลูกค้าเพราะว่ามัวแต่เอาของไปเสิร์ฟโต๊ะอื่นอยู่แล้วก็เลยลืม แต่แฟนหวานก็ขี้โวยวายไปงั้นแหละค่ะไม่ถึง5 นาทีก็ดีขึ้นแล้วหวานก็ปลอบเด็กๆงั้นแหละว่าทีหลังก็ไม่ต้องเถียงแล้วก็พยายามอย่าลืมจะได้ไม่ต้องโดนดุไปดูบรรยากาศในงานต่อค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าเจ้าข้างๆเข้ามาขายแฮมเบอร์เกอร์ขายของทานเล่นเป็นอาหารฝรั่งที่หวานเคยเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่เข้ามาเขาขายไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาทำอาหารแบบว่าเป็นอาหารจานหลักแล้วลูกค้าที่นี่ส่วนมากเขาจะทานของเป็นของกินเล่นของกับแกล้มค่ะหลังๆเขาเลยปรับเปลี่ยนอาหารที่เอามาขายเป็นของทานเล่นบ้างเดี๋ยวนี้ก็พอขายได้
T'es comme un soleil qui brille, Dans des nuits, et je prends racine en toi. Oh.
นักร้องที่มาวันนี้ถ้าเป็นแถวบ้านเราจะดังมากๆเลยค่ะ ทั้งหล่อทั้งเสียงดี FC เขาก็เยอะมากๆ วันนี้คุณพ่อก็มาเจอเพื่อนเก่าพอดีเลย หน้าร้อนคนที่นี่เขาชอบออกมาสังสรรค์เฮฮากัน เดี๋ยวอีกไม่ถึง2 เดือนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะอยู่ใครอยู่มันแล้วไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ก็จะเจอกันตามร้านอาหารแค่นั้นแหละ งานแบบนี้ก็จะมีแค่หน้าร้อนแค่นั้นเองค่ะ อาหารไทยหรืออาหารเอเชียไม่ว่างานอะไรที่ไหนจะขายดีกว่าใครเพื่อนเลยค่ะทุกคน ของพวกนี้เราก็จะเตรียมกันตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ เปิดร้านไปด้วยเตรียมของไปด้วย เด็กๆบอกหิวน้ำแล้วอยากดื่มก็เลยไปหาเครื่องดื่มมาให้ดื่ม ส่วนลูกค้าก็จะทยอยมาซื้อเรื่อยๆเลยค่ะ หนุ่มดาวิดบอกสนุกมากเลยฉันชอบมากเลยออกมาขายของอย่างนี้คราวหน้าให้ฉันมาอีกนะ เขาบอกมันได้ประสบการณ์ได้เปลี่ยนบรรยากาศได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตา งานนี้ก็เป็นงานแรกเลยค่ะที่ให้เขาออกมาขายของข้างนอก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แค่ให้เขาเอาของมาส่งให้เราเวลาของหมด ก่อนหน้านี้วันหนึ่งที่หวานคุยกับคุณพ่อว่าจะให้น้องดาวิดออกมาขายของข้างนอก คุณพ่อบอกว่ามันจะไปขายอะไรได้มันขี้อายขนาดนั้น มันจะไปคุยกับแขกได้เหรอ ที่ไหนได้ทุกคนนางทำงานดีมากเลยค่ะวันนี้ ลบคำสบประมาทของคุณพ่อได้สำเร็จ ตอนที่หวานไปถึงก็4 ทุ่มแล้วก็คือได้นั่งดูเขาทำงานจริงๆเลยค่ะ ปล่อยให้เขาทำกันเองก็เลยได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนี่แหละพ่อหนุ่มของเราติดใจมีมาขออนุญาตแม่หวานด้วยนะคะ ว่าพฤหัสหน้าขอมาขายอีกนะ แต่แม่หวานยังไม่ได้รับปาก เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ร้านเยอะ ก็คงต้องให้ทำงานที่ร้านดีกว่า เพราะว่าที่ร้านจะสำคัญกว่าค่ะ ได้เวลา5 ทุ่มแล้วเราก็ช่วยกันเก็บกวาดขยะค่ะ เก็บขยะที่เกะกะอยู่หน้าร้านบางทีลูกค้าเขาก็ไปวางไว้ แต่เราไม่ได้เก็บเขตอื่นนะ เก็บแค่หน้าร้านเรา ที่นี่เขาจะตรงเวลามากเลยค่ะ ถ้าเกิดปิดเที่ยงคืน5 ทุ่มก็จะเริ่มเก็บกวาดกันแล้ว เที่ยงคืนก็คือต้องปิดเพลงปิดอะไรเลย ส่วนอาหารที่เหลือเราก็จะไม่ขนกลับค่ะ เราก็จะแจกคนทำงานที่นี่ก็จะเป็นพวกรักษาความปลอดภัย พวกคนที่เขาจัดงานที่นี่ค่ะ เราก็แจกให้เขาหมดเลย ส่วนอาหารก็ไม่ได้เหลือเยอะหรอกค่ะ ขนาดเราเอามาเติมตั้ง3 รอบ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าร้านข้างๆเขาก็จะเอาอาหารเขามาแลกเปลี่ยนกับเราด้วยค่ะ หนุ่มแมทธิวเคลียร์งานที่ร้านเสร็จก็ได้เวลามาขนของช่วยเรากลับบ้านกันค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือยกขึ้นยกลง 20 นาทีก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนได้กลับบ้านเรากัน กลับไปถึงบ้านก็จะต้องช่วยกันยกของลงจากรถแล้วก็เอาไปเก็บอีกทีค่ะทุกคน เวลาเราออกมาขายของข้างนอกอย่างนี้ขั้นตอนยุ่งยากกว่าขายของที่ร้านเยอะเลยค่ะทุกคนเหนื่อยกว่าเยอะเลย กว่าจะมาจัดร้านกว่าจะมาเก็บของขึ้นรถ แต่ถ้าวันไหนขายดีไม่ต้องเอากับข้าวกลับบ้านก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
แรงไปว่า ไหนดู
ผู้สาวเอาอะไรให้อ่ะ
C'est ma peine. C'est ma peine. Tiens, c'est bon.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ช่วยกันเอาของลงจากรถ ดูเขาแกล้งหวานกันค่ะ ทุกคนก็คือหวานตามถ่ายเขาทั้งวันวันนี้ดูมันพากันมุดหน้าหนีกันหมดเลยมันเบื่อแม่หวานแล้ว แต่ถ้าไม่ตามถ่ายอย่างนี้ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศใช่ไหมคะ
เบื่อคือเป็นนั่นจี
Tu fais comme moi là. Elle est toujours en gauche. Tu fais comme ça. Elle est toujours en gauche. Elle est à droite. Elle est à droite, frérot, elle est à droite.
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
C'est qui paie?
C'est Mathieu, il a payé. Non, pas du tout. Mathieu, il a fait un gros.